คำว่ากันไฟหมายถึงกันได้ประมาณ 7-8 วิ
อ่า
ไม่ได้หมายถึงว่าจะเอามาเผาเล่นนั่งดูโทรทัศน์
อุ๊ย
ทัศน์
อุ๊ย
ทัศน์
อุ๊ย
พี่เห็นเวลาเขาว่าผมไหมพี่
อยู่แถวนั้นแหละไปหาดูไปหาดู
อ๋อโทษโทษโทษ
เออเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวพี่ถ่ายแล้ว ต่อพี่ต่อ
ครับผม
บาราคาว่าครับ มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DCAR Channel ครับใช่แล้วครับวันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปครับไม่ต้องตกใจที่นี่ไม่ใช่โชว์รูมรถครับที่นี่คือสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตพัทยาครับแล้ววันนี้ผมมาทำอะไรอะแข่งโกคาร์ทหรือเปล่าท่านแน่ไม่ใช่ครับวันนี้ครับจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่จะมาขับรถยนต์ย้ำว่ารถยนต์นะครับผมไม่เคยขับมาก่อนเลยรถยนต์แข่งนะรถยนต์แข่งไม่เคยขับเลยไม่เคยขึ้นไปนั่งไม่เคยแตะไม่เคยเลยทุกท่านอาจจะไม่เชื่อนี่คือเรื่องจริงครับตลอดชีวิตที่ผ่านมาอยากเป็นนักแข่งรถมากๆเลยเริ่มต้นจากการแข่งโกคาร์ทไปซื้อโกคาร์ทมาขับเล่นขับเล่นเสร็จปุ๊บเอาเข้าไปแข่งแน่แต่ณปัจจุบันครับอยากขยับขั้นมาแล้วนะครับอยากขยับขั้นมาเป็นรถยนต์แต่ปัญหาคือว่าผมไม่เคยขับเลยขับก็ขับไม่เป็นไม่เคยรู้ว่าเกียร์ต้องใช้ตรงนี้เบรกยังไงเพราะรถแข่งรถบ้านใช้เกียร์ธรรมดาเหมือนกันแต่จุดเบรกต่างกันครับคันเร่งต่างกันความเร็วต่างกันความอันตรายต่างกันฉะนั้นต้องมีการซ้อมและเรียนเกิดขึ้นครับแล้ววันนี้ครับผมได้โรงเรียนที่ดีโรงเรียนนึงครับชื่อโรงเรียนว่า PR77 Racing School ครับผมเรียกเขาว่าคุณต๊อปนะครับเขาคืออาจารย์ต๊อป
พี่สวัสดีครับ
นี่ครับนี่คือ PR77 ทำไมถึงใช้รหัสนี้ PR77
PR77 PR คือชื่อย่อจริงชื่อจริงกับนามสกุลครับ
อ๋อพีรการชื่อจริงนามสกุล
แล้วก็ เงินมีสีแต่มันเป็นพีรการเลสซิ่งไงครับ
อ๋อเป็นพีรการเรซซิ่งก็เลยเอาชื่อนามสกุลนี้มาใส่ทุกคนคิดเสมอว่าเอ้ย
ใช่ครับ
PR เป็นคนที่ชอบ PR หรือเปล่าคำตอบคือ
ไม่ใช่ฮะ
ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่สิ
ไม่ได้นะมันก่อนเห็นอยู่นะ
ทำไมไม่ห้ามอะ
อ้าวเยี่ยเลยกูก็ซื้อดิ้งเครื่องข้างมึงอะ <laughs> วันนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์ป๊อปครับจะมาสอนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย turn pro สักนิดนึงได้แชมป์อะไรมาบ้างไหนเล่าให้เขาฟัง
ตอนที่แข่ง Vios One Make Race เนี่ยปี 2019 เนี่ยนะครับ ได้แชมป์สนามบางแสนครับ
ครับ
ยืนโพเดียมสูงสุดนะครับ แล้วก็
อ๋อ
ถ้าใน การแข่งรถอาชีพเนี่ยครับ ได้รองแชมป์ Vios One Make Race ปี 2019 ครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปผมจะมีทักษะการขับรถที่เพิ่มขึ้น
ครับ
และจะมีโพเดียมด้วยไหม
อยู่ที่คุณครับ
ดู <laughs> โทษทีครับโทษทีวันนี้เราบอกหลักสูตรสักนิดหนึ่งเริ่มต้นจากอะไรบ้างครับ
ผมจะพาพี่โอมนั่งไปกับผมก่อน ก็จะพาเรียนรู้ลายเบื้องต้นวิธีการเบรกวิธีการเร่งในแต่ละโค้ง
ครับ ครับ
แล้วก็เกียร์ที่เหมาะสมในแต่ละโค้งครับ
อ่าฮะหลังจากนั้นก็ให้ผมขึ้นมาขับ
ใช่ครับ
ป๊อปนั่ง
ใช่ครับ
และหลังจากนั้นก็เป็นการเรื่องของวัดเวลาที่มันเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับไปดูครับใครเนี่ยหน้าคุ้นๆนะใครเนี่ย
อ๋อผมมาเสิร์ฟน้ำมาอะไรผมดูแล
อ๋อมาเสิร์ฟน้ำ นี่เป็นนักแข่งนะครับอันนี้เป็นนักแข่งอาชีพตอนที่อยู่อเมริกานี่ที่ได้ถ้วยเยอะมากนี่ได้ข่าว
เยอะครับเยอะ
มีถ้วยอะไรบ้างบอกท่านผู้ชมหน่อย
ถ้วยกาแฟถ้วยน้ำจิ้มถ้วยชาถ้วย
วันนี้ครับเรามาแข่งรถนะครับเราก็มาซ้อมนะครับเป็นรถโตโยต้า ปล่อยซึมอ่ะเหี้ยปล่อยพี่กูซึมเฉยเลยว่ะไม่ได้เลยนี่พี่จิมมี่ครับถ้าเปรียบเทียบเป็นโรงเรียนนี่ก็คือผอ.ไม่ได้ย่อมาจากผู้อำนวยการนะ
ครับ
หวยแอว
ชื่อจริงดีกว่าอ้อ
อ๋อหวยอ้อ วันนี้เราจะมาซ้อมกับรถคันนี้ครับนี่คือ Toyota Vios ครับมันแตกต่างจากรถบ้านยังไงครับพี่ต๊อบครับ
มันแตกต่างจากรถบ้านตรงที่มีระบบความปลอดภัยที่ดีขึ้น
ทำไมฮะมียามนั่งอยู่ในรถอะฮะ
ใช่ครับคอยตะเบะทุยอะไรของคุณเนี่ย
รถคันนี้เป็นรถแข่งรุ่นอะไรมาก่อน
เป็นสเต็ป Vios One Make Race
One Make Race คำว่า One Make Race คือหมายความว่าเหมือนกันทุกคัน
ปี ใช่
ต่างกันแค่ท่อนิดหน่อย
ถ้าอันนี้คือไม่ต่างเลยมันจะเป็นสเต็ปของปี 2019 แต่ถ้าทุกวันนี้คือเขาจะให้ทำนู่นทำนี่ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยทำท่อได้ทำ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
header ได้อะไรประมาณนี้แต่อันนี้ยังเป็น
อ๋อแต่เครื่องต้องเป็นเครื่องเดิมโรงงาน
ใช่ถูกต้องครับอันนี้ปี
ครับ
2019 เลย
2019 เลย
ยางก็ใช่ล้อก็ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาอย่างนี้เลย
ระบบ safety ที่ว่ามีอะไรบ้างครับพาเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับต้องบอกก่อนว่าตอนแข่งจริงอ่ะจะไม่มีเบาะคนนั่งข้าง
ตอนแข่งจริงจะไม่บอกคนข้างๆเนื่องจากว่าลดน้ำหนัก
ใช่จริงๆต้องมีถังดับเพลิงตรงนี้แต่เรามาสอนแล้วเราต้องมีคนนั่งไปด้วยเราก็เลยเอาออก
ใช่ ระบบ safety ข้างในนี่คือจะมี roll bar เต็มคันอันนี้เขาเรียก roll bar เต็มคันถูกไหมแล้วก็พวงมาลัยก็จะเปลี่ยนไปไม่ใช่พวงมาลัยเดิม
ได้ ไม่ใช่ครับ
ให้มันจับกระชับมากขึ้นโทษทีนะฮะแล้วถุงเกียร์ไปไหนฮะโทษที
ต้อง ถ้ายังมีถุงเกียร์อยู่มันจะเป็นหนึ่งในวัตถุที่นำไฟในกรณีที่มีอุบัติเหตุร้ายแรงหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยต้องเอาออก
อ๋อ เฮ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนี่คือเรื่องจริงนะได้เอาแล้วทำไมไม่เอาคอนโซลออกไปเลยฮะ
ครับ ถ้าเอาออกเดี๋ยวไม่มีไงครับ
ดอก <laughs> ต้องมีไว้หน่อย
ต้องมีไว้หน่อยเพื่อยังคงคอนเซปต์ว่าเป็นรถบ้านนะ
อ๋อ มีคนทางบ้านถามครับว่า
ครับ
รถแข่งมีแอร์ไหม
ส่วนใหญ่ก็มี ส่วนใหญ่นะที่นี่หมายถึงรถ one make
รถ one make อ่ะ
เขาก็บังคับให้มี
มีแอร์หมายความเปิดได้ด้วยป่ะเย็นได้
เปิดได้ฮะเปิดเย็นได้ครับ
แล้วเขาเปิดตอนแข่งไหม
ถ้าส่วนตัวผมจะเปิดเวลาฝนตก
เปิดเวลาฝนตกเพื่อไล่ฝ้า
ถูกต้องครับ
เพื่อให้อากาศข้างนอกข้างในอุณหภูมิใกล้เคียงกันแต่ถ้าสมมติเป็นเวลากลางวันทั่วไปฝนไม่ตกอ่ะ
ใกล้เคียงกัน ส่วนใหญ่ไม่เปิดครับไม่เปิดเลย
เพ ราะอะไร
เพราะว่ามันจะฉุดเครื่อง
ฉุดเยอะไหม
ฉุดเยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหมเวลาหายเลย
ยิ่งรถแบบนี้ยิ่งชัดเจนเลยว่าเพราะว่ารถมัน standard จริงๆมันชัดเจนเลยว่าแบบ500รอบที่หายไปหรือว่า1,000รอบที่หายไปมันมีผลต่อเวลามากๆแล้วยิ่งเราวิ่งในสนามกับคนอื่นเนี่ยมันตอบเราเดี๋ยวนั้นเลยว่ารถเรา
มันมีผลหมด มันช้ากว่าชาวบ้านทันที
ช้ากว่าใช่ครับ
ครับ ไปครับนี่คือระบบการ safety หรือว่าระบบความปลอดภัยนะครับระบบความปลอดภัยที่อาจารย์ต๊อบบอกนี่ไม่ใช่มียามนั่งอยู่ข้างในนะครับแต่มีพวกนี้ครับคอยเป็นรักษาความปลอดภัยไว้เดี๋ยวไปดูนะครับว่าแล้วเครื่องแต่งตัวเป็นอะไรบ้างที่จะต้องเอามาซ้อมนะวันนี้วันซ้อมก็อาจจะแบบ
ไม่มีฮะไม่มีถูกต้องครับถูกต้องครับ ไม่ซีเรียสมาก
ไม่ได้ซีเรียสมากแต่ถ้าการแข่งขันจริงโหชุดก็ว่ากันไปเลยเดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ครับ
ใช่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเสาต้นถัดไปครับผมภาสกรเจริญธรรมครับเป็นผู้ดำเนินรายการครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เจมส์เหล่าหงทองครับ
และนี่คือชื่อจริงของเขานะครับทุกท่านอาจจะรู้จักเขาในนามจิมมี่เหล่าหงทองแต่จริงๆเขาชื่อว่า
ครับ ครับ เจมส์ครับ
เจมส์ต้องมีสอเสือด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณเรียกเจมส์เฮ้ยเจมส์ไม่ได้หันนะครับคุณต้องเรียกเจมส์
ครับ ครับ
ถึงจะหันนะครับวันนี้ครับเราจะมารายงานกันถึงเรื่องอุปกรณ์ในการใช้ รักษาความปลอดภัยในการแข่งขันครับ
การที่จะเริ่มการแข่งขัน
ครับ
ก็ต้องมีอุปกรณ์สำหรับนักแข่งก็จะมีตั้งแต่หมวกบาคาว่า
บาลาคาว่าอ่ะแปลนิดนึงครับบาลาคาว่าครับ
บาคาว่า บาคาว่าคือถุงหัว
ถุงหัว
เหมือนถุงเท้าครับเหมือนถุงเท้าส้นตีนนะครับ
ครับ
แต่ว่าถุงนั้นเป็นผ้าพิเศษที่กันไฟคำว่ากันไฟหมายถึงกันได้ประมาณ
ครับ ผ้าพิเศษ
7-8 วิ ไม่ได้หมายถึงว่าจะมาเผาเล่นนั่งดูโทรทัศน์
อุ๊ย
ทัศน์
อุ๊ย
ทัศน์
อุ๊ย
พี่เห็นเวลาเขาว่าผมไหมพี่
อยู่แถวนั้นแหละไปหาดูไปหาดู
อ๋อโทษโทษโทษ
เดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวพี่ถ่ายกัน ต่อพี่ต่อ
ครับผม
บาลาคาว่าครับ
หลังจากนั้นก็มีชุดชั้นใน
เป็นอย่างนี้แหละครับ
ไม่ใช่ครับเป็นเสื้อแขนยาว
ไม่ใช่ครับ เป็นเสื้อแขนยาวอยู่ข้างใน
อยู่ด้านในบางๆแต่ก็กันไฟเช่นกัน
อยู่ด้านในฮะ ครับ กันไฟเช่นกันคำว่ากันไฟในที่นี้คือหมายว่าถ้าไฟลุกเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะไม่ไหม้
ไม่
เขาเรียกกันไฟยังไงฮะ
ก็เรียกกันเบื้องต้น
เบื้องต้น
ถ้าสมมติไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลยแม่งไหม้เลย
พอไหม้แล้วไหม้เลย
ไหม้เลยเบื้องต้น
ในขณะที่คุณสามารถช่วยตัวเองออกมาได้
ใช่ ครับ
มันไหม้อยู่ ค่อยออกมาแล้วมากิ้งแล้วก็มีมาแชลมาดับไฟให้อะไรให้อันนั้นก็คือ
ครับ อ๋อ
ระดับหนึ่ง
มีมาแชลมาเหรอฮะเดี๋ยวเรา
มาใช่ครับผม
มาแชลมาฮะ
มาแชลมาแชล
มาแชลมาครับ
อันนี้ก็จะอยู่ตามจุดต่างๆรอบไอ้หาอะไรพวกเนี่ย
ลำดับต่อมาครับพี่แล้วก็มีหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกก็จะเป็นผ่าน FIA นะเพราะว่าผ้าพวกนี้ก็คือกันไฟเหมือนกัน
กันไฟเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีแล้วก็
หมวกกันน็อกทุกท่านรู้จักอยู่แล้วไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยทั่วไปไอ้สีลายเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วแต่ดีไซน์ของทีมนั้นๆไปนะครับแต่ที่ทุกท่านสงสัยคือไอ้ตัวนี้พี่คืออะไรฮะ
ครับ ใช่ใช่ ตัวนี้คือฮาน
ครับ
มันเริ่มมาจาก การแข่งขันของ NASCAR
NASCAR
ที่มีนักแข่งชื่อดังคือเรียกได้ว่าระดับโลกคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
หม่งเข้ากำแพงแบบเต็มๆด้วยความเร็ว300กว่าเนี่ยพอชนเข้ากำแพงเต็มๆอ่ะหัวเขาก็จะเขาเรียกว่าไปด้านหน้าทำให้กระดูกคอเคลื่อนหัก
อ่าฮะ หัก แล้วก็
แล้วก็เสียชีวิต
ในสนามแข่ง
ณตอนนั้นเลยเขาก็เลย
ครับ
คุยกันว่าต้องออกอุปกรณ์อะไรสักอย่างให้มันช่วย
ครับ
save นักแข่ง ก็เลยมีฮานออกมานะฮะ
ฮานตัวนี้ออกมาและไอ้ตัวนี้ครับเวลาเราใส่นะมันจะอยู่ในท่าลักษณะนี้ไอ้ตัวนี้ครับมันก็จะมี belt ที่มันคาด ไม่ใช่ belt คาดข้างเหมือนรถบ้านนะ
อ่า
รถแข่งนะครับมันจะมี belt คาดมาระหว่างเบาะเพื่อผ่านหูเราคอเราแล้วก็เอาตัวนี้คาดวางไว้บนนี้ทั้งสองข้างครับแล้วก็ล็อกให้แน่น
ครับ ตัวนี้ก็จะแนบตัวนี้ก็จะแนบอยู่กับตัว
จะแนบตัวแล้วลักษณะการชนสมมุติว่าไอ้ตัวนี้แนบตัวอย่างนี้ปุ๊บแล้วลักษณะการชนที่ชนข้างหน้าโดยอุบัติเหตุโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราชนปุ๊บเราไม่มีโอกาสเกร็ง
จ้ะ
มันจะไปลักษณะนี้ครับมันไปสุดได้แค่นี้
อ่า
มันจะไม่ไปทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้นมันจะมีหลักของการ save คอไว้ได้ระดับหนึ่งถูกต้องล้างคอไว้ได้ครับ
คือมันล้างคอล้างคอได้ ต่อจากฮานก็จะเป็นชุดแข่ง
ชุดแข่ง
ชุดแข่งก็จะกันไฟอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นหนาหน่อย
ได้ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ถุงมือ
ถุงมือมีคนทางบ้านถามอีกแล้วครับทำไมถึงไม่ใช้ถุงยางฮะ
ครับ ใช้ถุงยางมันนิ้วมันจะอยู่อย่างนี้
เป็นอย่างนี้ <laughs> ก็เลยใช้ถุงมือดีกว่าได้อ๋อขอโทษทีผ้ามันไม่ได้จะเหมือนอันอื่นสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีอายุของมันในการแข่งด้วยนะครับ
มันจะขับไม่สะดวกถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องจากชุดแล้วก็มีรองเท้า
รองเท้า
รองเท้าก็
โทษนะต้องรองเท้าแบบนี้โทษนะแบบนี้พี่
รอง ครับผมครับ
ครับรองเท้าแบบนี้
ก็แบบนี้
แบบนี้
แบบนี้นะครับรองเท้า
ไม่ต้องแนบ
อ๋อรองเท้าก็ต้อง FIA เหมือนกัน
ครับ
ผ้าที่ใช้ข้างในอะไรก็คือกันไฟหมดเลย
ครับผม
หลายคนก็จะพูดแหละว่าโอ้จะมีแต่คนรวยเท่านั้นที่แข่งถ้าถูกแต่ว่าก็ไม่ได้แข่งแต่ว่ามันก็จะมีรายการเล็กๆที่สามารถไปเริ่มได้เพราะว่าในการที่จะมีอุปกรณ์ครบตัวที่จะแข่งรายการใหญ่ๆแล้วก็ผ่านการตรวจสภาพทุกอย่างเนี่ย
ก็ไม่เถียงละก็ไม่เถียงอ่ะ ครับ เริ่มได้ ครับ
พูดเลยว่าหลักแสนคือแสนนึงอ่ะต้องมี
แล้วพูดถึงว่าคนที่เข้ามาการแข่งขันได้เขาอาจจะเคยเอามีรถเป็นของตัวเองวิ่งเคยซ้อมเคยนู่นนั่นอยู่แล้วแต่อย่างผมเองไม่เคยเลยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างพี่เขาบอกว่าการมีทักษะที่ดีคือการเรียนที่ดีจากคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับผม
เขาเรียกว่าความสำเร็จนั้นจะถูกย่นลงมาย่นระยะทางลงมา
ครับ
วันนี้นะครับเราก็เลยมีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งชื่อโรงเรียนว่า
PR77 Racing School
นี่เพื่อมาย่นระยะความสำเร็จของเราให้มันสั้นลงเท่านั้นเองครับพี่คิดว่าผมวันนี้เรียนวันเดียวคิดว่าเวลาผมได้อะไร
ครับผม นาที35
นาที35
อันนี้คือแบบเด็กๆเลยอ่ะเด็กๆดูถูก
ดูถูกอะแบบอารมณ์ดูถูกเลยอะ
ดูถูกเลย
<laughs> ไปดู ได้ครับได้อยู่ ดีดีดียัง
ยังไม่แน่น
ไม่หยุดอีกไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอาซะคอหมุนไม่หมดแล้วไปไปไปเดี๋ยวไปดูครับรอบแรกกับการโดนฝึกสอนแล้วก็รอบแรกกับการที่ได้ใช้รถยนต์ในการเข้าสนามแข่งครับไป ครับยังไงครับพี่ ได้โอเคเจอกันโอ๊ตไปไปเดี๋ยวเรายืนรอดูว่าโอ๊ตจะขับได้หรือไม่แฮ่ไอ้บ้ากูสิ เป็นไงพี่ ไอตอนกูขับอะกูไม่กลัวหรอก แต่ตอนมันขับอะสิ ใส่ไม่ยั้งเลยกูนั่งจับเบลอย่างนี้เลย อาจารย์ต๊อบกู ดูเหงื่อสิ แต่สนุกนะสอนดีครับจริงๆที่เขาขับเร็วเขาจะให้เรารู้ว่าในการ แข่งจริงผมจะได้ feel แรงจีขนาดนี้ต้องกระแทกตรงนี้ต้องเบรกตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับไปดูครับว่าเรามาดูขั้นตอนต่อไปว่าถ้าเราจะขับจริงแล้วจะต้องมีการสอนยังไงบ้างครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกในรถคือ สมมุติว่าถ้าเราไม่ rate apex เนี่ย apex แบ่งเป็น3ส่วนก่อนนะ
ครับ
โอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่ rate apex นะครับ
แป๊บนึงนะ
เราเลี้ยวเข้ามาแล้วเรากอดตั้งแต่ช่วงเนี้ย คือมันคือ หลักวิทยาศาสตร์นิดนึงตรงที่รัศมีของโค้ง แล้วก็ความเร็ว
ครับ
อ่าฮะ
คือเอาวงกลมเนี้ยเลือกเอาว่าจะอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกแต่ต้องเลี้ยวไปในวงนี้เพื่อความเร็ว
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
จริงๆมันสามารถเลี้ยวแคบกว่านี้ก็ได้แต่จังหวะออกมันไม่มี
ถูกต้อง
speed ออกไปมันจะแพ้ชาวบ้านเขาโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปลองเองอาจจะเข้าใจมากขึ้น
ครับ
โอเค เดี๋ยวไปลุยเลย
ไป รอบนี้ขับเองครับโดยมีอาจารย์นั่งคุมไปด้วยครับ นะครับแต่อาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งขับเร็วนะ
เมื่อกี้คือแช่คันเร่งเยอะเกินไป เราจะไม่จุ่มคันเร่งตั้งแต่แรกไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบบสตาร์ทเครื่องใหม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทใหม่ ที่ชนคือ หนึ่งคันเร่งเยอะไป speed ในโค้งเยอะไปแล้วพอมันจะชนอ่ะเราไปหักเพิ่มเยอะไป
มันเลยเดิมเลย
ยิ่งหักเพิ่มมันยิ่ง under
ไปดูครับ run แรกก็ชนเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องจ่ายอยู่แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ผมพูดอ่ะ ตอนนี้คือลองไปนึกดูดีๆว่าใช่แบบที่ผมพูดไหมเราได้ทำแบบนั้นจริงไหมหมายถึงว่า speed ในโค้งเยอะไปคันเร่งเยอะไปแล้วพอเรารู้ตัวว่าเราจะหลุดเนี่ย เราเลี้ยวเพิ่ม
อันนี้เราจะแก้ซ้ายแล้วยก
แทนที่เราจะชะลอความเร็ว คือยังไงมันหลุดอยู่แล้วแหละนึกออกไหมแทนเราจะคืนพวงมาลัยเบรกมากขึ้นอะไรมากขึ้นค่อยๆคิด
หลังจากชนไปรอบที่แล้วครับนี่เราก็ซ่อมเสร็จแล้ว เราจะไปดูรันสองกันครับมันจะชนอีกไหมแต่ภาวนาไม่ชนนะ ขอให้ไม่ชนพอนะ นี่ซ่อมเสร็จแล้วครับเอาแบบเร็วๆมีอาจารย์นั่งไปด้วย ไป
รอบนี้เอาจริงป่ะ
ไอ้นะ
เอาจริงป่ะรอบนี้
กูเอาจริงทุกรอบไปแล้วแต่ว่ามันมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอาจารย์ว่าไงฮะรอบนี้
เต็มที่ไปครับ
เต็มที่นะ
นี่ ไม่ต้องตกใจ
เป็นเพราะมันแรงไปใช่ไหม
อะไรนะ
มันเข้าเร็วไปใช่ไหม
ไม่ได้เข้าเร็วไปแต่พอมันแก้เราต้องปล่อยให้รถมันไปเมื่อกี้พี่ตวัดกลับมาเร็วเกินหมายถึงว่าแก้พวงมาลัยแรงเกินไป
อ๋อ อือฮึ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไป ไหวเปล่า
ไหวโอ้โหต้นมัน
ดีขึ้นเยอะเลยตอนเนี้ย
ก็อย่างที่เขาถามว่าตอนแรกว่าถ้าเขาลงไปเลยอ่ะเขาจะวิ่งได้เท่าไหร่ ตอนแรกที่ผมจับก็อย่างที่ผมบอกเลยว่านาที30กว่า30ปลายๆด้วยซ้ำไป ตอนนี้ลง section 2การวิ่งไปผมว่าน่าจะเกือบ10รอบละS1 เร็วขึ้นเรื่อยๆจากที่ช้า จากที่เบรกลึกจากที่ เบรกล็อก จะหลุดโค้งจะหลุด track เวลาที่เร็วที่สุดตอนนี้คือ1นาที25จากนาที38นะถือว่าโอเคแล้วแต่นาที25เนี้ยต้องบอกด้วยว่ามีจานท็อปนั่งอยู่ข้างๆเท่ากับแบกน้ำหนักไปอีก80โลเบาะข้างอีกหลายโลเพราะนั้น ถ้าสมมติว่าไม่มีจานท็อปไม่มีเบาะข้างก็น่าจะเห็น20ต้นๆเพราะนั้นเดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่าโอมจะทำได้เร็วขึ้นแค่ไหน
จบไปแล้วครับสำหรับการเรียนแข่งรถหรือเรียนขับรถแข่งวันนี้ครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณทั้งซ้ายครับคุณจิมมี่นะครับแล้วก็คุณ <laughs> สต๊อปพิลาการ PR77 และคุณ
ครับจิมมี่ครับ
ไม่เรียกเจมส์ดีกว่าผมว่าผมชอบชื่อนี้เจมส์เหล่าหงทองวันนี้สรุปสักนิดนึงครับว่าการขับของผมเป็นไงบ้าง
พัฒนาการถือว่า รถติดมาก
ใช่ครับถ้าเลยไปหน่อยเป็นอุดมสุขและอ่อนนุชไอ้สัตว์
<laughs> ก็จากรันแรกที่ขับถือว่าดีขึ้นแต่จริงๆมากกว่าที่คิดไว้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เราต้องพูดกันตามตรงก่อนว่าพี่เป็นคนที่ไม่ได้หนุ่มไม่ได้มีวัยรุ่นที่พอจะเร็วเหมือนวัยรุ่นที่เคยสอนมาเลย
ครับ กูแก่ก็ได้ต่อป่ะตามนั้นแหละกูแก่แล้วกัน
ก็ ครับก็ถือได้ว่าเรียนรู้ได้เร็วมีความตอบสนองต่อโค้งหรือว่าอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วได้เร็วนะครับแล้วก็ตัวเท่าที่มองลงไปเนี่ยคือค่อนข้างดีใจและที่เขาทำได้ขนาดนี้นะภายใน1วันด้วย
พูดยากอะพี่คนแบบ ไอ้เหี้ยแต่คุณพี่ไม่ทำงานตบคุณไปแล้ว
เราก็เห็นว่าโอมแข่งโกคาร์ทมาก่อน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าการแข่งโกคาร์ทได้ถ้วยตลอดเวลา
ได้ถ้วยตลอดเวลาเพราะว่าแข่งอยู่2คน
ทุ กครั้งที่ ครับ
แข่งอยู่2คนยังไงก็ต้องได้ถ้วยพี่
ไม่พังก็ได้ถ้วย
ไม่พังก็ได้ถ้วยใช่ครับผมมันแตกต่างกันตรงที่ว่ารถยนต์พวงมาลัยมันเบากว่า
โอเค อืม
ถ้าเรายังจำภาพโกคาร์ทเวลาเลี้ยวปุ๊บรถแม่งหัววาบเข้าไปเลย
อืม
อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองมันมีเกียร์
อืม
ใช่เราต้องมาพะวงเรื่องเกียร์ว่าจะเหยียบยังไงเบรกยังไงอีกอันนี้มันก็มาสลับซ้ายขวาก็เลยต้องสับสนครับอันนี้สิ่งที่มันต่างกันลายค่อนข้างใกล้เคียงกันครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนที่เป็นรถอยู่แล้วหรือว่าเป็นโกคาร์ทอยู่แล้วครับลายมันก็จะมองออกว่าเข้าประมาณไหนออกประมาณไหนอย่างเงี้ยนะครับที่เหลือก็มาปรับแต่งของผมเองนะครับ
ใคร ครับ ครับ ใช่ ครับ
ถ้าที่ผมสัมผัสได้ถ้าวันนี้ผมไม่มาเรียนเลยหมายว่าถ้าผมมีรถไปเช่ารถมาขับสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือว่าเวลาผมจะไม่ได้ดีแบบนี้แล้วผมจะสุ่มผิดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ อ่า
และไม่รู้เลยว่ามันจะถูกเมื่อไหร่วันนี้ได้รับการอนุเคราะห์นะครับเป็นการเรียนฟรีนะครับวันนี้
ฮะ
<laughs> อันนี้ตัดออกไม่เอาอันนี้ตัดออกไม่เอาไม่เอาที่ชนไปก็ถือว่าเป็นสปอนเซอร์จ่ายนะครับสปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์เป็นคนจ่ายเรียบร้อยพอเรามีอาจารย์ที่ดี
ไม่เอาตัดไม่เอา อืม
คอยเตือนว่าตรงนี้ผิดตรงไหนอันนี้เติมตรงไหนอันนี้เสริมตรงไหนและอันนี้ไม่ควรทำเลยพอเรามีอะไรแบบนี้ครับมันย่นระยะจากการที่เราต้องไปลองผิดมันกลับกลายเป็นเราแค่ลองถูกตามที่เขาบอกเท่านั้นเองครับถ้าคุณอยากจะเรียนแข่งรถแบบนี้ครับติดต่อได้ที่
ครับ กิจการเรซซิ่งครับ ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
แน่โห
ดูมันบ่อย
<laughs> และถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันนะครับเข้ามาปรึกษาเขาทั้งสองคนได้ครับและนี่คือ
ครับ
professional เกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์สปอร์ตที่เป็นรูปแบบ circuit ในเมืองไทย
ครับ
ปรึกษาทั้งสองคนได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอารถเดิมๆมาแต่งยังไงให้เป็นรถแข่ง
ถูกต้อง
เซ็ตรถยังไงให้เป็นรถแข่งและถ้าคุณขับไม่เป็นเขาก็สอนให้ด้วยครับและติดตามชมพวกเราต่อในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงอาจารย์ผมบอกแล้วนาทีเท่าไหร่นะที่พูดไว้นาทีเท่าไหร่
นาที30ปลาย
นาที30ปลาย
แล้วมันใช่ไหมล่ะ
เอ้าพี่ดูนี่รันแรกก็นี่ลงมาเท่าไหร่
ตอนแรกวิ่งนาทีเดียวที่เหลือจอดอยู่ตรงนู้น
<laughs> จริง
ใช่แม่งชน
ไอ้นี่มันสถิติเลยนะ
สถิติเลย
ปีละเลยนะนาทีเดียว
นาทีเดียวเป็นไง
จอด
คนเดินทำได้ที่ไหนซุปเปอร์คาร์ทำไม่ได้ร้อยจอดเลยจอดเลย
100R จอด 100 <laughs>
run 2ก็ดีขึ้นมาเป็น
ดีขึ้นเรื่อยๆ
นาที24
ดีขึ้นเพราะอะไรจากที่วิ่งแรกๆนาที30กว่าอะไรเงี้ย
หัวเราจำโกคาร์ทยังไงก็โกคาร์ทกูได้รับถ้วยตั้งหลายใบนะเว้ยโกคาร์ทอ่ะมันก็ไม่ต่างกันหรอกมีคัดมีเฮียอะไรก็เอาเถอะมาเราลองเราก็ไปของเราเฮียไม่เร็วเว้ย
อ่า อืม
แม่งไม่เร็วแม่งไม่เหมือนกันแล้วเราก็ต้องลืมทุกอย่างทิ้งไปเลยทิ้งทิ้งทิ้งไปแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่จากช้าไปเรื่อยๆจากนาที30มานาที28มานาที24ก็นิ่งนิ่งอยู่24 ทางอาจารย์ป๊อปก็บอกว่าเอ้ยมันมีต้องแก้ตรงนี้ต้องเติมตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ที่ลงไปนั่งด้วย
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เป็นนาที22เลย
ตั้งแต่เช้าเราคิดไปแล้วว่าถ้าได้22นี่วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่จริงๆก็อาจารย์ไม่ค่อยเก่งหรอกผมว่านักเรียนเก่งมากกว่า
ไม่ติดว่ามึงเป็นรุ่นพี่กูนะ
จะตบพี่จิมมี่เฉยว่ะ
ตบมึงอะ
เออ
โทษที
โทษครับโทษครับโทษครับ
<laughs>